เดนนี่ครับไปดูเขาตีไม่รู้ว่าเดนนี่อยู่หรือพีซี โอเคได้ อันเดี๋ยวเดนนี่เดี๋ยวผมค่อยไปถามเดนนี่เนาะผมพาลุงไปดูที่เขาจะจัดการกัน ลุงเดี๋ยวเราไปดูบ้านเรื่องของได้ลุงว่าเขาจะไปที่ไหน
เฮ้ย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  ได้มันว่ะเกมนี้ได้มันว่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับประชุมกันอยู่หรือเปล่าขออนุญาตนิดนึงนะครับ
แล้วพี่ได้เก็บปืนได้
จอดนี้นะผมจะไป
ไอ้เฉยมึงจอดดีๆสิสัตว์
เฮ้ยมันตาย
มาได้
นั่นไง
เหี้ย
ตอนเทสองก็สยองขวัญ
แล้วพี่ชุบ
เขย่าด้วย
ขอโทษทีครับ
ชิวๆไม่
ขอยึดใบขับฮอป่ะครับอย่างนี้ขับฮอไม่ผ่านนะครับยึดใบขับฮอไหมครับ
ชุบหน่อยครับเดี๋ยวขอซื้อที่ชุบอันนึงได้ไหม
เฮ้ยกูมีเฉยกูมีเรื่องอะไร
ลุงเฉยผมเลข191ครับ
ทำแล้วนะเล่นตามที่ซ้อมเล่นตามที่เคยเล่นอ่ะ
เอ้ยเป็นเขาชุบแล้ว
ตบ70ได้
191
ขอยึดใบขับขี่ฮอ3 วันนะครับถ้าทำอย่างนี้70ไอ้ที่70มันกากนี่หว่าลืมไป
กระเป๋าเหี้ยอะไรวะงงวะนะ
เล่นดีๆอ่ะ
มันต้องกดเลือกเลขครับ
รถเข้าวอเข้าวอ
เลือกเลขครับ
เออกูว่ามึงจูนต้องจูนเวลานอนแล้วฟงแล้ว
นัดกันที่ไหนครับเอเลสนัดกันที่ไหนครับ
นัดกันที่ไหนนัดกันที่ไหน
ยังไม่รู้เลยครับลุงไม่นัดเลยครับ
เราไปดู
ผมหาที่ให้ไหมครับ
เออ
ได้ครับได้หาที่
โอเคครับมินหอมครับ
มีที่กลางไหมครับ
ได้เดี๋ยวผมหาให้
เอเลสเขาไม่ขัดหรอครับผมลุง
ไปตรงสนามบอลดิสนามบอล
เราไปบอกไอ้เราไปเลสไหมล่ะ
เออไป
บอกแข่งเร็วกันนะ สนามบอลตรงไหนสนามบอลหลังบ้าน JK นะที่ริมตรงนั้นนะ
ไม่ใช่สนามบอลมันมีสนามบอลอยู่สนามบอลในตรง คาสิโน
มันใกล้บ้านแดงนะลุงแล้วมันคนมาเยอะได้ด้วยนะตรงนั้นเขาเล่นยากนะ
เอาเหรอมันแหลก
ใช่ครับใช่ครับผม
กันไปหาให้ ลองไปหาก่อนเชี่ยมึงอย่าบินแบบนี้ที่กูปวดหัวมันถึงอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ไม่ต้องเร็วก็ได้สัตว์ เดี๋ยวอ้วก
แหมทรงขับแม็กแต่บอกแค่นี้เร็ว
ไอ้เหี้ยอันนี้มันฮอยสัตว์
อ๋อโอเค อุ้ยเขาเตรียมจะไปบุกบ้านเหรอลุงอยากทรง
ใช่เหรอ
นี่เหรอเขาเตรียมกันแล้วเนี่ย
อันนี้จะนัดกันหรือว่าอะไรครับ อันนี้จะนัดกันหรือว่าอะไรครับขอถามหน่อยครับ
นัดไหมนัดไหม นัดไหมไม่นัดครับ
นัดไหมครับหรือไม่นัด
นัดไหมเนี่ยฮัลโหลจะนัดไหม
นัดไปไหมพี่ตอนนั้น
ระวังระวังหัวเด้อฮอ
นัดไหมครับสรุปนัดไหม
อะไรนะครับ
นัดไหมครับนัดไหม
พี่เมีย
เคสแรกอะไฟแรกอะ
แป๊บนึงนะครับลุงแป๊บนึง
ได้ครับ
ลุงต้องหาที่แบบไม่ได้ใกล้บ้านนู่นกับบ้านนี่ตรงกลาง อุ้ยแต่ตรงนั้นน่าตีจัดเลยเลเวลเก่ากึกกับลงเลเวลตรงนั้นนะหน้าบ้านฟาเตสอะ
เดี๋ยวถามเขาก่อนไงเผื่อเขาไม่นัด
โอเคเดี๋ยวดับเครื่องให้มันก่อนนะ เสียงดัง
นัดไม่นัด นัดไม่นัด ทีถามแล้วลุงมาถาม
มึงดับเครื่องก่อนก็ได้เฉยเสียงดัง
ดับแล้วลุงมันสตาร์ทเองเมื่อกี้มือไปโดนของเลยครับ
จะนัดเหรอเรามีกี่คนอ่ะ กี่เท่าไหร่นะ37เหรอ
อุ้ยเต็มบบ
เชียร์จับเจ็ดสัตว์ อย่างเยอะ
ยุคมืดไว้อะ
นัดใช่ไหมรัน ไม่ก็ถ้างั้นก็รวมเป็นนัดได้แหละถ้าเล่นอย่างนั้น นัดเลยครับนัดเลย
ลุงพัด
เจอกันที่เลเบลฟาเตสครับเดี๋ยวผมจะไปบอกอีกฝั่งหนึ่งให้ครับ ไป
เลเบลฟาเตสเลเบลฟาเตส
โอ้โหแดงได้เปรียบนะลุงทีเนี้ยมันรู้ก่อนอ่ะมันเลือกโพก่อนโพเลือกได้ก่อนอ่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs> มันไม่เป็นไรเพราะลุงทำอะไรไม่ได้ไง เราประกาศดีๆไหมครับถ้าอย่างนั้น
ก็ขับไปหาเขาแป๊บเดียว
โอเคครับได้
ไม่เกี่ยวหรอกตั้งรับก่อนแล้วก็ยิงกันมันอยู่ สุดท้ายแล้วใครไปแคมป์ก็โดน
นี่เหรอ
เออ
ฝั่งนี้ก็เตรียมแล้วว่ะ
เลเบลฟาเตสนะครับผมเลือกสนามให้เลเบลฟาเตสนะ
นะครับเลเบล
เลเบลฟาเตสใช่ผมบอกฝั่งนั้นไปแล้ว
สนามบินใช่ไหมครับ
ไม่เลเบลฟาเตสนะครับเลเบลเก่ากึกอะ
มันจะมีเลเบลเก่าอ่ะใช่ผมบอกใช่ไหม
ตรง airdrop อะตรงที่ airdrop เก่า
ไปเลยไปเลย
ที่มันย่างเนื้อ
ตรงนั้นเลยครับตรงนั้นเลยครับผมบอกฝั่งนั้นเรียบร้อยแล้ว
รีบไปเลยครับ ตามมาลุงเปิดยังเปิดเพลงยังเปิดเพลงซาวมาเลย
เปิดน้ำเหี้ยเลยสัตว์
เฮ้ยเลสยังไม่มาป่ะลุง หรือมากันแล้ววะ ยังไม่มา มันรู้ ไหมเนี่ยว่าตรงนี้
รู้
เราจะจอดตรงไหนดีครับวันนี้แล้วกันเนาะ
จอดบนเขา
บนเขาอ่ะเราไม่ยุ่งเนาะ เผื่อลุงอยากดูไง
เดี๋ยวค่อยมาดูใกล้
ๆอ๋อโอเค
นี่ตรงเขานี่เลย
แม็กอะลุงโพสเหรออ๋อ
ใช่ใช่
แม็กคู
เมื่อไฟแรกใครจะชนะ
ถ้าเลสมา37ผมว่าเลสมีส่ง
เอาตรงนี้จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
โล่งๆกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
อยากได้โล่งๆเหรอ
ทั้งรถทั้งอะไรทั้งสองแก๊งครับ
สนามบินเลเบลไม่รู้ง่ายๆจบๆใกล้ๆ
ทะเลทรายก็ได้
สนามบินเลเบลอะ
ได้นะสนามบินเลทรายได้ไป ไอ้เฉยเอ้ยประกาศไปได้ว่ะ
คนอื่นรู้อีกอะเราขับไปหาเอเลก็ได้ลุงเดี๋ยวมันต้องสวนกันมาแน่ๆเพราะเอเลเดี๋ยวเอเลมันจะลงมาเส้น
มีมากกวาดเฮลิคอปเตอร์ให้กูไหม
ไม่มีครับลุงนี่มันมีให้แค่นี้เลย ถ้าไม้กวาดไม่รู้ไปขอเขาจะให้ได้ไหมน่าจะต้องไปขอเขา ลุงไปขอไหมล่ะผมพาไปขอ
ไม่ต้องหรอก มึงไปบอกเลยกี่ฮอก็ได้
เฮ้ยวิโต้มันนัดนู่นเหรอลุงสนามบินนู่นเลยอะค่ายทหารนะลุง
ใครนัดนะ
วิโต้มันลงทวิตเตอร์
เออได้นะ
หัวหน้าแก๊งฝั่งนู้นอะ
มึงมีหัวหน้ามึงมีเบอร์หัวหน้าแก๊งฝั่งนู้นไหมล่ะ
ฝั่งเลสใช่ไหม
เออ
ฮัลโหลใครมีเบอร์ฝั่งเลสบ้างอะโทรแจ้งเขาหน่อยว่าเจอสนามบินไหนนู่นก็ได้ค่ายทหารนะ อะไรนะ ถ้าใช่ลุงนัดให้เขาครับเขาทั้งสองฝั่งรับทราบว่าเดี๋ยวลุงจะนัดให้ไปแรก ตั้งแต่ฝั่งหนึ่งรอทะเลทรายฝั่งหนึ่งรอนู่นเลย
ต่างคนต่างรอไอ้เหี้ย
ค่ายทหารนะฮะ อันไหนลุงทะเลทรายหรือค่ายทหาร
ค่ายทหารดิ
โอเคเนี่ยแจ้งเขาเลยลุงทางนั้นน่ะเนี่ย
ค่ายทหารดีกว่าครับไงสุดท้ายแล้วก็
เรเบลเดี๋ยวเขาน่าจะลำบากเขาอีกลำบากคนประชาชน
ไฟ ค่ายทหารเพราะเรเบลคนตรงนู้นมันเยอะด้านหลังอ่ะ ไปเขาบอกกันเรียบร้อยแล้ว
แต่เดี๋ยวเราไปบอกให้มันรอก่อนนะฝั่งนู้นอ่ะอย่าพึ่งเนาะ
ใช่
เฮ้ยวนไปแล้วลุงยีด
โคตรเท่อะ เทียบยังไงทีซีหาจุดให้ด้วยอ่ะ
ลุงเก็บไม่ได้ครับลุงไม่ควรด้วย
ทำไมอ่ะ
แต่เดี๋ยวปกติเราจะพยายามให้เขาแบบ ใช้วิธีเซตกันเองครับลุงเพราะว่าหนึ่งคือแต่แก๊งมันมีแผนไม่เหมือนกันนะ
ก็ไม่มีอะไรอันนี้ไฟกันแบบว่าไม่ต้องใช้แผนไง
เอาแบบหลับหูหลับตาเล่นก่อนไป
อันนี้ก็หลับหูหลับตาเล่นอยู่แล้ว เราประกาศได้ไหมบอกว่าตำรวจห้ามรู้นะทำท่าไม่รู้
โอ้มันเตรียมอ่ะมันขึ้นรถรอเลยลุงขึ้นรถขึ้นฮอมันเบิกรอเลยอ่ะนี่บอกเขาก่อนได้ว่ารอ เดี๋ยวเอลิสรอเขาแป๊บนึงนะครับรอเขามาจอดรถอะไรเสร็จนะ
ครับผม
โอเคครับ
อยู่กลางเลยเฉยอยู่ด้านซ้ายนะด้านซ้ายนะ
ขวานี่ก็ได้ลุงตรงนี้เห็นหมดนะ
บน stadium นี่ก็ได้
เอ้ยแต่หรือว่ามันจะไปชนกันตรงนั้นวะ
มึงขยับไปซ้ายตรงนู้นไม่ได้หรอตรงใกล้ๆเขาเนี่ย
ได้ครับได้ ผมไม่รู้ว่ามันจะไปชนรถกันตรงไหน เอ้ยมีคนตาย
เนี่ยด้านซ้ายเนี่ยซ้ายเนี่ย เฮ้ยเฉยบนหลังคาด้านขวาได้บนด้านขวาด้านขวา มุมนี้แหลวมุมนี้แหลว
ลุงเอาสเปรย์ป่ะผมจะไปซื้อ
เอากาแฟ
เรื่องอะไร คน
เกาะขอบสนามกับแม็ก รับเชียร์ RP vs AR ไฟแรกเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ย รับแทงเหรอ 166429 166429 ได้ นาเต นี่นาเต นี่นาเต โดได้ในโดตาโอเนเนเนนานิลาโน เนเนเนลาโนนานิโมนานิโม เอโตราเนเนเนเตเรโม เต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 ระ
เฮ้ยมันบัฟกันแล้ว มันไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ บัฟเลยอ่ะ ตอนเรามีเกินเลยทะเลทรายครับไม่มีกฎหมายมันจะแก้ที่ไหน ไอ้เชี่ยมันยิงกูเลย
เพื่อนด้วยเอ้ชุบเพื่อนเห็น
เด้งแล้ว
ชุบ
แป๊บนึง
ลุงลุงลุงขอมาหน่อยลุง
ตายพี่เหี้ย
ก่อนกลับไปเนาะ
แต่ก็เหี้ย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
เว้ยกระจอกกระจอกตายตายเหี้ย เหี้ยอะไรสัตว์กระจอกเว้ย ตายเหี้ย
ตายตาย
เหี้ยอะไรนี้ไม่ขึ้นหรอยกระจอก
ตาย ต้องทุบกูไม่ตาย ไอ้มาครับตายไหมวะ
หน้าหลังหน้าหลัง ตายไอ้เหี้ยสวย หน้าหลัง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  เอาไหมหน้าหลัง เลยเพิ่งฟังเลยเพิ่งฟังปล่อยตายเลยปล่อยตายเหี้ยไม่มีเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์ทุบเพื่อนอีก
เอานี่เอามาชุบมา ตายไปเหี้ย
เฮ้ยเลดเลดเลดได้เลดเลดเอาปะวะเลดชุบป้าเลดลีป้าเลดลีป้า ปากปืนปีอุ้ย
คู่มันจับคู่มัน
ไปมันชุบเยอะไปมันชุบเยอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นด้านหลังมีอีก
เพื่อนมาชุบเพื่อนมา
จะดูดีจัดดูดีจัดดูดีจัด ไม่ดูดีละเลดตายเยอะจัด เลดตายเยอะจัดเลดตายอย่างเดียวแล้วเลดเลดจะหมดแล้วดิ เลดจะหมดแล้วดิ เลดหมดอะดิ เลดหมดอะดิ
กระจอก กระจอกกัดไอ้เหี้ยอะไรที่เป้ยกระจอกเว้ย
ควยแกงกากเลยเหี้ยทุเรศไอ้สัตว์ตัวฟรีเหี้ยนาเหี้ย ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิดตัวเดียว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  ควยไก่เหี้ยเลยที่เปิ้ลไม่เก่งเลยกระจอกควายแกงหน้าเหี้ย
นะใจมึงกลัวสีแดง กลัวสีแดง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 ควายเหี้ยกระจอกเหี้ยควายเหี้ยควายเหี้ยกระจอกสัตว์เป็นควายกระจอก ควายอะไร ควายเหี้ย กระจอกเหี้ย
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยมันเกิดแค่ตัวนึงเห็นปะเนี่ยฆ่ามัน ฆ่ามันมึงฆ่ามันเออมึงคือเพื่อนมึงคือเพื่อน ห่อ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 หอยหมด หอยหมดหอยหมด
เฉยอย่าลงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาตาย ไอ้เฉยอย่าลงเดี๋ยวเขาตาย ไอ้โง่เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่โง่จังไอ้สัตว์เอ้ยเขาตายไปเลยมึงเห็นปะน่า กูก็วิ่งออกไปให้มึงมารับตรงนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่เขาตายแล้วนะ ทำเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อฮาคิเหรอไม่เห็นได้ยินเลยวะ มึงจะไอ้นี่ทำเฮียอะไรกูสาวิ่งไปเห็นปะเขาตายเลยเฮีย ไปทีซี
ลุงจะไปปล้นผมเลยเหรอ
อะไรนะ
ลุงจะปล้นผมเลยเหรอ
ไม่ได้ปลดกูแค่บอกมึงเฉยๆว่ากูวิ่งออกไปแล้ว
ผมจะมารับเลยจะที่บอกกันนั้นแหละ ดูดิขนาดแบบเรายังมีกฎนับ1 ถึง 5มันยังมีโจรด่าโจรอยู่เลยลุง
อะไรนะ
ในทวิตอะเราขนาดเรามีกฎที่แบบต้อง
มึงอย่าไอ้นี่ดิสัตว์มึงอย่า ขับธรรมดา ไอ้โจรนรกกันเหรอ
ใช่ลุงเห็นนะขนาดเรายังมีแบบต้องพูดนะมันยังมีคนด่าเลยอะถ้าเราแบบตัดแบบไม่พูดออกไปอะ โอ้โหเมืองระเบิดอะคนแบบด่าทุกวันนะผมดูทรงละ
กูไป1.0กันนะ
ครับผม โทษทีครับ
อ้าวสวัสดีเพื่อนร่วมงาน
เขาทำ
สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะเบอร์เกอร์เหรอ
ใช่ค่ะ
ให้เขาดูแลแทนกูกูไปละ
สวัสดีค่ะ
เขาทำหน้าที่แทนกู
สวยไหม
อะไรนะ
พี่ว่าเบอร์เกอร์สวยไหม ทรงผมนี้ work ปะ
ลำยองลำไย ดิดเลยกูไอ้เหี้ยถามเรื่องทรงผม